สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะชวนทุกคนนะคะ ลูกหลานทุกคนเข้าครัวค่ะ วันนี้แม่ติ๋มจะทำแกงเขียวหวานเนื้อนะคะ แต่อันดับแรกแม่ติ๋มก็ต้องทำรวนเนื้อก่อนนะคะ นี่เนื้อสดนะคะ แม่ติ๋มหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างเรียบร้อย แล้วตั้งรวนก่อนเนาะ ค่ะ รวนเนื้อก่อนนะคะ รวนเนื้อเนี่ยก็คือเนื้อเนี่ยก็เอาน้ำปลาใส่ก็รวนให้มันให้เนื้อมันแห้งมันสุกหน่อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาตอนแกงเดี๋ยวก็แม่ติ๋มก็จะแกงให้ดูนะคะ นี่ค่ะเราจะเอาน้ำปลาใส่แบบนี้นะคะ แกงแกงเนื้อที่รวนเนี่ยเป็นเนื้อเป็นแกงแบบสมัยคนพ่อแม่ที่เขาทำมานะคะ ถ้าแกงตอนเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเขาไม่ต้องรวนค่ะเขาแกะเขาผัดทั้งเนื้อสดไปเลยเนาะ แต่อันนี้แม่ติ๋มก็จะทำแบบดั้งเดิมนะคะ น้ำเนื้อออกมัน เนี่ย ไอ้น้ำเนี่ยแม่ติ๋มไม่ได้เติมนะคะ น้ำมันออกมาจากเนื้อค่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องรวนให้เนื้อให้น้ำมันแห้งสักหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยแกงค่ะ ค่ะ ทีนี้เราพอนะคะ เราจะได้เราจะทำแกงกันแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้แม่ติ๋มแกงด้วยกะทิกล่องนะคะ แล้วก็กะทิลงเนาะ น้ำพริกนี่แม่ติ๋มทำเองนะคะ อันนี้น้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็น้ำพริกลงผัดนะคะ ส่วนส่วนผสมของน้ำพริกก็เหมือนเดิมนะคะ มี ข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดง ผิวมะกรูดนะคะพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็เป็นพริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนนะที่แม่ติ๋มแกงก็ใส่กะปิด้วยนะคะ ค่ะ น้ำพริกลงผัดนะคะ ต้องมองดูด้วยเนาะว่าน้ำพริกมันจะเผ็ด ค่ะใส่แค่นี้นะคะ น้ำลงกะทิลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้น้ำพริกหอมค่ะ พอมันแห้งเราก็เติมนะคะ ดู กะประมาณดูนะคะ ตอนผัดเราก็อย่าเพิ่งใส่กะทิให้มันเยอะหลงโจ้งแต่มันก็มันก็ มันก็ เป็นอันว่าจะถ้าเราใส่เยอะมันก็เหมือนเราไม่ได้ผัดน้ำพริกนะ นี่เราผัดซะก่อนนะคะ อ่าผัดนี้เราก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยอย่าใส่เยอะนะคะคนเดี๋ยวเพราะว่าเราเราก็ใส่ไปตอนผัดไปรวนเนื้อลงแล้วเนาะ เนื้อลงนะคะ เนื้อลงไปเลยค่ะเนื้อที่รส ค่ะ พริกนะ ขามันเนี่ย ใหญ่ปรุง ค่ะแล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ เติมให้ลงไปมีน้ำถ้าเราจะกินกับขนมจีนแล้วก็ให้น้ำเยอะๆหน่อย เผื่อกินกับขนมจีนอย่างเงี้ย ใส่ชูรสหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แม่ติ๋มจะใส่มะเขือนะคะมีมะเขือพวงและมะเขือเปราะนะคะและมีพริกค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำตาลไปด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลไปทีนี้ค่ะแต่เราก็ชิมดูนะคะว่ามันมันพอหรือยังพอดีหรือยังไม่พอแล้วก็เติมอีกนะคะ ทุกอย่างอะค่ะถ้าทุกอย่างอะที่เราใส่ไปเนี่ย ถ้ามันไม่พอเราก็เติมได้นะคะ เราเติมมาเราก็ชิมดูก่อนค่ะเดี๋ยวแม่ติ๋มก็จะชิมดูเหมือนกัน ข้าวขาแพะ อ๋อ เดี๋ยวให้มันได้พอดีก่อน ใส่ใบโหระพาได้เลยนะคะ นี่มีใบโหระพากับใบมะกรูดค่ะ ค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะใส่โหระพาเรียบร้อย ค่ะเดี๋ยวเราก็เจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ นี่ค่ะ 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 ค่ะทุกคนแกงเขียวหวานเนื้อแม่ติ๋มหน้าตาอย่างนี้นะคะ มากินกับแม่ติ๋มนะคะ ทุกคนค่ะแม่ติ๋มชวนทุกคนเลยนะคะ มากินกับแม่ติ๋มค่ะและมีขนมจีนด้วยนะคะขนมจีนด้วย อ่า มีปลาทอดด้วยและมีไก่ทอดด้วยนะคะน่องไก่ทอดค่ะมากินด้วยกันค่ะ ค่ะ แม่ติ๋มเอาขนมจีนก่อนเนาะ นี่ค่ะ ค่ะเขียวหวานเนื้อมานะคะใครอยู่ไหนแถวนี้ใกล้ๆมากินด้วยกันค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อนะคะ มีขนมจีน ทุกคนค่ะ พอแกงเสร็จวันนี้ฝนตกเลยค่ะบ้านแม่ติ๋ม บ้านเอ่อของทุกคนฝนตกไหมคะ บ้านแม่ติ๋มพอแกงเสร็จฝนมาเลย ค่ะมากินกินพร้อมกันเลยค่ะกินพร้อมฝนด้วย พร้อมความอร่อยด้วยนะคะ ค่ะ ถังทองก็จะหิวด้วย นี่ค่ะ คำแรกเลยนะคะ คนดูเลย แกงแม่ติ๋ม สีสันไม่จัดจ้านเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติค่ะ เดี๋ยวชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเลย ความอร่อยก็ไม่ต้องเติมอร่อยแล้วในตัวเลยค่ะ มาค่ะ มากินกับแม่ติ๋มนะคะ ชวนทุกคนเลยค่ะ อร่อย คำสองแล้วค่ะ อร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่น เผ็ดกำลังดี กลมกล่อม นี่ปลาทอดนะคะ นี่ค่ะ ถังทองมัน ถังทองก็หิว ถังทองก็หิว ถังทองไหนดิ ค่ะ ติดคอเลย นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มากินข้าวกับแม่ติ๋มนะคะ มากินขนมจีน มีแกง แกงเขียวหวานเนื้อ มีขนมจีนเนี่ย แม่ติ๋มชวนทุกคนเลยค่ะ มากินกับแม่ติ๋มนะคะ อยู่ที่ไหนใกล้ๆผ่านก็แวะมากินได้นะคะ แม่ติ๋มยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ติ๋มที่มาเยี่ยมบ้านแม่ติ๋ม เอ่อ มาหาแม่ติ๋มด้วยตลอดเวลาเลยนะคะ ที่แม่ติ๋ม ไม่ว่าแม่ติ๋มจะลงคลิปไหนก็ ลูกหลานก็มาให้กำลังใจแม่ติ๋มขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ก็ วันนี้แม่ติ๋มก็เชิญชวนทุกคนเลยค่ะนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณลูกหลานทุกคนค่ะนะคะ ตั้ง ตั้งแต่แรกมาแม่ติ๋มก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะนะคะ ใกล้ๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่ไหนก็แม่ติ๋มก็ เชิญชวนทุกคนเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ได้รู้จักกัน ขอบคุณที่ได้ได้มาทำตรงนี้ด้วยกัน แม่ติ๋มก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทุกคน อ่า ที่เราได้ร่วมร่วมกันมาโดยตลอดนะคะ แม่ติ๋มขอบคุณทุกคนค่ะนะคะ ค่ะ ก็แม่ติ๋มก็ อ่า ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ที่แม่ติ๋มทำคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ติ๋มด้วยนะคะ เพื่อที่แม่ติ๋มจะได้ทำคลิป ใหม่ๆออกมาให้ได้ชมได้ได้รับชมกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแม่ติ๋มนะคะ แม่ติ๋มก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ ก็รักและคิดถึงทุกคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แม่ติ๋มขอตัวกินต่อนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ